พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปได้เจริญพระพุทธมนต์อันเป็นมหามงคลเพื่อส่งเสริมความเป็นสิริมงคลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในลำดับต่อไปผมให้น้องทีมงานพระประธานนะครับ ได้จัดเตรียมชุดภัตตาหารเข้ามาด้านในสักครู่หนึ่งนะครับ หากจัดเตรียมเสร็จแล้วจะให้เจ้าภาพครอบครัวนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำถวายพร้อมกันก่อนจะยกประเคนนะครับผมเดี๋ยวขอเป็นที่ด้านในสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับขอพื้นที่ด้านในสักครู่ครับเดี๋ยวยกชุดภัตตาหารเข้ามาจัดเตรียม เดี๋ยวนั่งตามสบายกันก็ได้ครับ พ่อขยับนะครับเดี๋ยวผมตั้ง
พิธี ทุกคน ด้านนอกนะคะนี่ก็มีเครื่อง อาหารพร้อมนะคะ มีทางนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ นำมาให้ด้วย ขนมมากมาย อันนี้คือพร้อมเลยนะคะ ให้งานวันนี้ ว้าวแม่กินกาแฟอะไรจ๊ะ อืม นี่ ขายของซอยกัน
ไม่ต้องถามหนึ่งแถมหนึ่งนะคะหมดแล้วนะคะ
หมดโปรแล้วนะคะทุกคน <laughs> ทำบุญพักกันขายนิดนึง แบบหนึ่งนี่ไง ไลฟ์ค่ะไลฟ์สด วันนี้นะคะ บ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้าทับเก้า ค่ะ
เขาขายเท่าใดก่อน เขาขายแพ็คเท่าไหร่หนึ่งแถมหนึ่ง ฉันซื้อหนึ่งแถมสามค่ะ ของฉันเป็นแบบของ
นะคะกำลังเตรียม พระกำลังจะ ฉันเพล ใช่ไหม
เจ้าของต้องกินแบบนี้
ขอโทษนะคะไลฟ์สดค่ะ สาธุสาธุค่ะ ฉันเพลเสร็จแล้วเราก็จะถวายสังฆทานนะคะ
แม่ไปห้างเลยนะ มันเป็น มันเป็นห้างชั้นล่างสุดเลย แฮปปี้แลนด์เหรอทำแฮปปี้แลนด์เหรอ แฮปปี้เลยนะ ที่ออดิชั่นใช่ไหม
มาว่า
ฉันจะบอกว่า ทีมสองที่เป็นนักร้องอ่ะที่เป็นน้อง TikTok ฉันเข้าไป คอนเสิร์ต ไม่เรียน จอนปัก เลิศ หล่อเวอร์ ใช่ แต่ฉันยังไม่ได้ติดต่อเข้าไปนะฉันว่าวันนี้แหละ ให้ไปถามว่าอะไรอ่ะ
บอกว่ามาจากน้องซันที่จะจัดงานครับ
เขาไป confirm นี้หรอ
แกเป็นคนสั่งซานซานโทรหาเจ้าของเจ้าของให้เบอร์เลขามาแกเบอร์เลขาเลยว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดจะเข้าไปถึง
กี่โมง
ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าภาพครอบครัวนะครับ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
พิธีการได้เลย
เจ้าภาพยโส
นี่ฉันไปซื้อหาแล้วมันไม่เห็น ฉันไป search หา เข้าไป search หาวง
เงียบเงียบประตูไม่ได้ยินเสียง
เปิดประตูให้หน่อย เขาจะไม่ได้ยินเสียงเทป
ครับพร้อมแล้วจะให้ทุกท่านพนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนครับ
เอ้ยกองเพิ่น
ลำดับต่อไปนะครับกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธและกล่าวคำถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หากทุกท่านพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแล้วว่ากล่าวตามนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
โภชกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
พระตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สัปปาริวารา
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สัปปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปาฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจร
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ิญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
เป็นภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับทั้งสิ่งของ
กับทั้งสิ่งของ
ที่เป็นบริวาร
ที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ได้โปรดรับ
ให้โปรดรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับทั้งสิ่งของ
กับทั้งสิ่งของ
ที่เป็นบริวาร
ที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายเพื่อประโยชน์
ถวายเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ครอบครัวของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลละนานเทอญ
เราจะเจริญทานเทิน
ครับขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าภาพและครอบครัวครับร่วมกันยกประเคนชุดภัตตาหารแด่พระคุณท่านนะครับผมขอเรียนเชิญครับ พร้อมกันนะครับสาธุ ครับเดี๋ยวระหว่างพระคุณท่านได้ฉันภัตตาหารเพลอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ ด้านหน้ามีอาชากาแฟนะครับน้ำดื่มนะครับเชิญด้านหน้าได้เลยครับผมเดี๋ยวหลังจากพระคุณท่านฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับกับผมจะเรียนเชิญเจ้าภาพกลับมาถวายสังฆทานกรวดน้ำพระพรลำดับต่อไปนะครับ
ยังครับอยู่ค่ะ พระเก้าเดียว ให้พระฉันแล้วนะ
ถ้าฉันก่อน แต่ถ้าจะกินก็ไป สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ให้พระนะคะฉัน ภัตตาหารก่อนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะค่อยถวายสังฆทานนะ สาธุสาธุค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศอบอุ่นนะคะ ช่วงเช้านะคะ ก็จะประมาณนี้ทำบุญช่วงเช้า นี่ มาเที่ยงค่ะ เวทีมาเที่ยง อ่ะ เขาตั้งเลย ตั้งกสิหันนา หึ จัดการเลย
ตั้งในช่วงไหน ในเสาไฟอยู่
กสิบ่หันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้
ต้องไปเสาไฟไหน
บ่รู้กัน กาเอาเลย ไอ้พงกาเลย
อ๋อแม่มาล่ะ
บอลครับไปที่บ้าน
เวทีมาแล้วเด้อจ้า เวทีมาแล้วตั้งไหน มาแล้วมาแล้ว
พี่พี่ส่งข้อความรวมยอดส่งข้อความ
ต้องให้พระกลับก่อนมั้ง
เดี๋ยวเราจะได้ลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดไปช่วง เย็นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ